ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ประเทศ
England.
England
ก็ตีเป็นเงินไทยร้อยกับโอ้โห
ร้อย ร้อยห้าสิบบาท
สวยๆเลยนะไปที่นี่ถูกมากเลยนะขวดหนึ่งแปดเหรียญก็ถูกแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมาชิกเหลือเจ็ด
เปอร์คือน้ำแพ็ค
อ่าซื้อก่อนนี่เราก็มาร้านที่ชื่อว่า Hare and Hounds นะคะอันนี้น่าจะมองไปเห็นเมืองบาธอยู่ตรงนั้นนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับ
น พ่ออินแม่แอนนะคะ น้องเกดน้องกาย น้องเกณอยู่ข้างหลังอ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ประเทศ
England.
England หรือ
อังกฤษนะคะ
สหราชอาณาจักรอังกฤษเต็มยศมากเลยค่ะโอเค คลิปนี้นะคะเรามาเที่ยวอังกฤษกันยาวๆทั้งหมดประมาณ สิบหก วันนะคะ โดยจะแบบเช่ารถขับเลยประมาณนี้นะคะ โดยนั่นแหละป๊าป๊า
เดี๋ยว
ขับคล่องยังคะ
เราไปไปติดตามกันว่าจะมีอะไรบ้างแล้วกันนะคะไป
โอเค let's go อ่าเริ่มต้นทริปด้วยการมาช้อปปิ้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมที่เที่ยวแรกก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่คือแบบลงมาป๊าป๊า
หิวน้ำ
สนามบินเขาแห้งแล้งมากเราหิวน้ำอ่ะ
แต่ว่ากองทัพอ่ะมันต้องเดินด้วยท้อง
ถูกเราขอแบบ
ไหนๆแล้วก็พาไปสำรวจ Tesco ที่นี่เลยละกันว่าเขาเรียกว่าเออราคามันค่าครองชีพของที่นี่มันเป็นยังไงเนาะ
ใช่มันมีอะไรถูกอะไรแพงมีอะไรน่ากิน ได้ค่ะไปค่ะ
ไปไปด้วยกันตอนนี้แปดโมงเช้าของที่อังกฤษนะฮะเขาเปิดหรือยัง
แปดโมงเช้าวันอังคาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออจริงด้วยวันอังคาร
เออจริงๆจริงๆ
เปิดยังกาย
น่าจะเปิดแล้วนะ
มี หมายถึงห้างเปิด
นะ ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ไฟเปิดดิเล่นไม่เป็นเลยโอ้ โอเคหวังว่าจะเปิดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วเกณฑ์เคยมาอังกฤษหรือยัง ฮะ
ไม่
กายเคยมายังครั้งแรกเจเจล่ะเจเจเคยมาซัมเมอร์
เคยมาแล้วใช่มาออกฟอร์ดค่ะ
เจเจมาซัมเมอร์
ก็คือเกตอยู่ออกฟอร์ดซะส่วนใหญ่ก็คือนั่นแหละทุกคนเกตเป็นเจ้าแม่
อ๋อ อ๋อก็เลย
Tesco เพราะว่าเข้าทุกวัน
อ๋อเหรอโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเที่ยว Tesco ในคลิปแรกกันเลยทีเดียว นี่ของเขาอันนี้อร่อยมากขนมบานนี่เหรอ อันนี้ขนมปังหมีบานมี่มันนี่เคยกินที่เยอรมันแต่
ใช่อันนี้ไม่เป็น
ใช่
ที่อังกฤษก็มีเกณฑ์ก็
มันมีสองรสนะ
เกณฑ์เคยซื้อที่นี่หรือเปล่าฮะ
เคยซื้อกลับมาให้
หนึ่งจุดเจ็ดเองเหรอถูกมากเลยนะไอ้หนึ่ง
หนึ่งจุดแปด
อ๋อหนึ่งจุดแปดอ๋อ
เอาไปอย่างละรส
เฮ้ย สมัคร Clubcard ได้ไหม
สมัครสิทำไง
เหลือหนึ่งจุดสองห้า
ไม่รู้ทำไง
เอา Clubcard ที่ไทยฉันมีอยู่บอกเบอร์โทรเมืองไทย
เดี๋ยว <laughs> นั้นโลตัสอันนี้ไม่ไม่ใช่ละอันนี้อันนี้ Tesco เนี่ยอันนี้เกสฮะมาแชมพูดูแชมพูเหรอแชมพูเมืองไทยไม่เอามาเหรอฮะ
เอาได้แชมพูค่ะ
เอาได้แชมพูอ่าสตรอเบอรี่เหรอเป็นไงถูกป่ะ ถูกไหมไปดูไปดูไปดูพาไปดูหน่อย
กันพาไปดูราคา
อ่าไปดูราคา อ่ามาดูราคาสตรอเบอรี่ที่นี่กัน
สามจุดสองห้าปาพาว
เหรอถูกไหมก็ตีเป็นเงินไทยร้อยกับโอ้โห
ร้อย ร้อยห้าสิบบาท
สวยๆเลยนะ
ประมาณร้อยห้าสิบไม่รู้
หวานหรือเปล่าแอนแกะชิมดูก่อนสิ ฮะ
กินไปเถอะกินได้
ไม่แกะชิมเลยเจาะ <laughs> เจาะลง <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่มัน
นี่เมื่อกี้ไปถามเขาแล้วไอ้ club member ต้องมีที่อยู่ต้องมีที่อยู่ที่ ยู เค ถึงจะสมัครได้โซเราไม่ได้
ทำไม
เงียไกลหยิบมาจะเลี้ยงทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
อื
ฮะ
ไม่มีตังค์
ไวน์ที่นี่ถูกมากเลยนะ ขวดหนึ่งแปดเหรียญก็ถูกแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสมาชิกเหลือเจ็ด เจ็ดพาวก็ไม่ถึงไม่ถึงสี่ร้อยกว่า เออ ถูกจัง นี่ไอติมนะฮะ นี่
Ben and Jerry
กระป๋องละห้า
อาบบ้าบ้าแม่
กระป๋องละห้า Ben and Jerry's Häagen-Dazs ห้านี่คูณสี่สิบสองร้อยกว่า อย่างเงี้ยกายล่อไอติมแต่เช้าเลยอ่ะนี่ส่วนพวกโค้กนะฮะ ก็อยู่ประมาณ นี่นี่ถ้าเป็นราคาขับนี่เหลือขวดละหนึ่งเอง ขวดใหญ่กว่าปกตินะ นี่ก็ทึกจังเลยนะเก
ว้าวอยากกินของ
เดี๋ยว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 
น้ำเปล่า
น้ำดื่มนะ นี่นี่นี่น้ำขวดใหญ่ของ
ขวดหนึ่ง
Tesco นะ
แปดสิบห้าสตางค์เพนนี
อ่าแปดสิบห้าสตางค์ก็เอาสี่สิบห้าคูณไปคูณกันเอาเองประมาณนี้
ประมาณสามสิบบาทประมาณ
อ่า ประมาณนี้อ่า
ส่วนอันนี้ก็คือแพ็คหนึ่งหนึ่งจุดแปดเท่ากับว่าอารมณ์เหมือนซื้อสองขวดกว่าๆปี
ได้สี่ขวด อ๋อคือถ้าหารเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ได้เต็มแพ็ค
มันก็ประมาณแค่สี่สิบกว่าเพนนีเอง
ใช่
นะสี่สิบกว่าเพนนีก็
คือเพราะฉะนั้นเวลามา
ถูกมากจริงๆไม่ได้แพงมากนะฮะ
มาต่างประเทศอะกินมามาซูเปอร์ซื้อน้ำแพ็คจะถูก
อ่าซื้อก่อนนะ ส่วนถ้าแพ็คเล็กๆก็อาจจะราคาแพงกว่าหนึ่งจุดสองห้าโอ้โห
ใช่อันนี้หนึ่งจุดสองห้า
เพิ่มอีกนิดเดียวได้ตั้งเยอะ
ใช่แต่ว่าเวลาเราระหว่างวันสะดวก
เออเราระหว่างวันเราก็หิ้วยังไงไม่กินไม่ไหว นี่นี่แต่ว่าเบียร์เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ย เออจิงเกอร์นี่ก็ กินในร้านก็
ขนมนี้ตลก
เป็นขวดละหลายร้อยอยู่ร้อยสองร้อยเงี้ยที่นี่ก็เหลือแค่ประมาณร้อยบาท
ขนมนี้ตลก
ประมาณร้อยกว่าๆนะ
อันนี้น่าจะ
ก็ จริงๆพูดถึงก็ไม่ได้ถูกมากนะ เออ ก็ก็ถูกประมาณนึง
ลูกบอล
อะไรอะไรลูก อันนี้คืออะไร
คือแบบที่
คือ
โอ
เนี่ย
มันมีเป็นขายเค้กแบบนี้
้ โอ
เค้ก
เลย
้นี่คือเค้กวันเกิดเหรอ
แล้วคือเขาไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยอะ
จริงเหรอ
นี่อันนี้
ใช่
อ๋อ นี่เป็น
ติดใจใส่เกมมิ่ง
โอ้โอ้นี่นี่จอย Xbox เหรอ
Xbox เออใช่
ใช่แล้วดูดิป๊าป๊าเนี่ยเขาก็จะจัดไว้
อ๋อในในไดโนเสาร์
กันอยากกันอยาก
หน้า
อ๋อ
กันอยากกันอยาก
แบบนี้เลย
โอ้ยนี่เป็นเป็นอะไรป๊อปคอร์นเหรอ
กิน
อ๋ออ๋อเออแบบ
เออ
จะเนี่ยมีสล็อตสล็อตนู่นนี่
เออน่ารักอ่ะ น่ารักสไปเดอร์แมนอย่างนี้นะ
นี่แบบว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มี
โอ้อยากเกิดวันนี้เลยทำไงดีอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
<laughs> อยากเกิดเลยอ่ะ มาถึงก็เสียตังค์เลย เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ปอนด์
แต่ว่าซื้อ Tesco นี่ก็ถูกนะคะ
ป๊า
เออ ซื้อ Tesco ก็คือถูกนะ เออ ถ้าซื้อที่อื่นก็จะแพงนะเนี่ยกองทัพต้องเดินด้วย
อ๋อแต่ขนมทั้งนั้นเลยเนี่ย
<laughs> ขนม นี่ตอนนี้ข้างหลังนะฮะเสียงจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บโอ้โห
ก๊อบแก๊บจอบแจ๊บจอบแจ๊บได้กินขนมนะมีความสุขกันเลยนะอ่ะ
อ่าโอเค ก็ตอนนี้เราก็ขับรถกันอยู่ที่ใน เอ่อประเทศอังกฤษกันนะฮะพวงมาลัยเหมือนประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ ฝั่งขวานะคะก็คือขับง่าย
เออขับง่ายคนไทยก็คือค่อนข้าง friendly กลับมาก็ไม่ต้องปรั่บตัวอะไรกฎจราจรใกล้เคียงกันหมด
ใช อืม
จะมีที่ซีเรียสมากก็คือเรื่องของในส่วนของ speed limit ที่เนี่ยเขามีกล้องจับนะ แล้วก็ปรับแพงมาก
ใช่ค่ะ
เคยเมื่อหลายสิบปีที่แล้วมากับเพื่อนโดนกันไปแล้วนะโอ้โห
เพื่อนเพื่อนแบบว่าฝ่ากันโอ้โห
หน้ามืดกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่
ส่วนการขับรถเอ่อจะมาเช่ารถที่นี่เนี่ยก็ต้องจากเมืองไทยเนี่ยต้องทำในส่วนของ
ใบขับขี่สากลมานะคะก็ไปติดต่อที่ขนส่ง
อืม ก็ ง่ายมากรู้สึกจะไม่กี่ร้อยบาทนะห้าร้อย
ห้าร้อยห้าบาท
เอ่ออย่างเงี้ยแล้วก็ทำถ้ามีใบขับขี่อยู่แล้วก็ ได้เลย
ต้องแต่ที่สำคัญก็คือต้องพกตัวจริงมาด้วยนะคะ
มาด้วย
ใบขับขี่ไทยตัวจริงมาด้วยนะ ก็อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่แม่แอนว่ามันจำเป็นมากๆสำหรับการมา road trip คืออะไรรู้ไหมป๊าป๊ามันคือ
คืออะไรครับ
Pocket Wi-Fi ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ Pocket Wi-Fi ที่เราชอบมาก็คือตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าจำเป็นมากมาเที่ยวแบบ road trip หรือมาเที่ยวธรรมดาทั่วไปต่างแดนนะคะ ก็คือของ SamuraiWifi เขามีให้เช่าแบบทุกประเทศเลยนะคะสำหรับการมาเที่ยวยุโรปอังกฤษอะไรเงี้ยนะคะ แม่แอนทำไมถึงเลือก Pocket Wi-Fi ข้อดีก็คือเราสามารถแชร์ Data กับลูกๆได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะเด็กๆเขาก็จะสามารถแบบว่าดูวิดีโอดู YouTube หรือเล่นเกมออนไลน์ได้เลย โดยที่แชร์จากเครื่องเครื่องนี้ โดยที่ไม่กินแบตมือถือของเรา เกิดถ้าสมมติแบบเราซื้อโรมมิ่งมาแล้วเราจะต้องมาเขาเรียกว่าไง
แชร์ hotspot
มาแชร์ hotspot ให้เด็กๆเนี่ยมันก็จะกินแบตมือถือเรา มันก็จะอยู่ได้ไม่ทั้งวันนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ไหมป๊าป๊า
อืม
นะคะ เดี๋ยวนี้เขามี eSIM นะคะ eSIM เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนซื้อซิมแล้วก็มาเปลี่ยนให้ยุ่งยากนะ
อืม
มันจะเหมือนแบบให้รหัสให้โค้ดมาแบบอันนี้ป๊าป๊าเล่า
ให้สแกนเข้าไปเลยก็ตัวนี้เนี่ยมันก็คืออาจจะเหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะ ต้องแยกออกไปอะไรเงี้ยก็คือแบบเออ่ถือถือมือถือเดี่ยวออกไปอย่างเงี้ย
ใช ถูก
ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆซิมแล้วก็ใช้เหมือนเน็ตเมืองไทยอย่างเงี้ยเลย
ใช่ ซึ่งรอบนี้นะคะ ตัว Pocket Wi-Fi เราก็มาให้มาม้า น้องเกดน้องกายใช้งานนะคะ ส่วนป๊าป๊าเราก็เปิด eSIM มา เพราะป๊าป๊าจะเป็นผู้ใช้งานหลักเผื่อแบบบางทีเหมือนเด็กๆดู YouTube เพลินหมดอะไรเงี้ย กิน Data จนหมด เพราะว่าของ Pocket Wi-Fi เนี่ยเอ่อของยุโรปเขาจะได้วันหนึ่งสามกิกนะคะ รีเซ็ตทุกวันตกวันละ สองร้อยแปดสิบ บาท ส่วนถ้า eSIM ของป๊าป๊าก็จะเป็นแพ็กเกจ สิบห้า วันเอ่อใช้ได้ ยี่สิบ กิก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ยี่สิบกิก
บาท
ก็อันนี้ก็เพียงพออย่างเกิดว่าแบบสายวิดีโอเนาะแบบต้องถ่ายหรือว่าบางทีอัพอัพโหลดหรือว่าไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่หรือต้องอัปโหลดเล็กๆน้อยๆ ใช่ค่ะก็เพียงพอเนาะก็เลยเราก็เลยเอามาทั้งสองรูปแบบเลยนะคะ
น่าจะเพียงพอการใช้งานอยู่ ติดต่อกันได้นะคะ
ใช่ SamuraiWifi ค่ะ ป๊าป๊าคะ ด้วยความที่อังกฤษเนี่ยห่างจาก
เวลาไทยหกชั่วโมงประมาณก็ยัง
ใช่
jet lag กันอยู่
ช้ากว่าไทยเนี่ยนะคะ
หลับกันเรียบครับ
เรียบร้อยเฮ้ยอ้าวอะไรเนี่ย
เอ๊ะ
ดูว่าถ่าย
ป๊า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 ขอหลับบ้างได้ไหม
ไม่ได้ขับรถไป
เอาได้ หลับไม่ได้ใช่ไหมคนนี้ วิวสวยมาก เอาล่ะตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาชานเมืองบาสเรียบร้อยนี่วันนี้เราจะกินร้านนี้ฮะ ลมแรงมากเลย <laughs> จะบิวแล้วนี่เราก็มาร้านที่ชื่อว่า Hare and Hounds นะคะกระต่ายกับหมาพัน Hound เหรอใช่ไหมกายสวยมากอ่ะนี่แล้ววิวนี่ขอร้องโอ้โห อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีรีวิวจากไหนมาก่อนเลยนะเราเราเราแบบหาจากใน Google Map แล้วก็มากิน โอ้สวยจังเลย โอ้ไปไปไหนฮะ เกณฑ์ไปไหนมาเดินทางทางนี่นี่มันก็จะเป็น glass house อย่างนี้นะฮะ เอา ฮะนั่งข้างนอกไม่ไหวหรอกนั่งข้างในดีกว่าไหมลูกฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านกันนะคะร้านสวยไหมหมาม่า
ใช่สวยมาก
โอ้น่ารักจังโอ้นี่เป็นคล้ายๆมีบาร์ด้วย เออนั่นไงสั่ง reserve หมดเลย reserve หมดเลย <laughs> โอ้เสียดายเนาะเราน่าน่าจะได้นั่งมุมนี้เนาะ โอ้ ดูต่อวิวข้างนอกโอ้โหอันนี้น่าจะมองไปเห็นเมืองบาสอยู่ตรงนั้นนะคะ โอ้วิวสวยมากจริงๆนี่น่าจะเป็นเมืองบาสนะ อ่าก็จะได้เห็น มุมมองจากแบบเนินเขาโอ้ร้านก็สวยจริงๆเสียดายวันนี้ลมแรงมากเลยดูน้องเกด น้องเกดวิ่งอยู่ <laughs> น้องเกดวิ่งอยู่ น้องเกดน้องเกดหนาว
โอ้
หนาวนะฮะวิวสวยไหมฮะ
สวยมากเลย
ดู โอ้โห
คือจะบอกว่าถ้าใครมาเมืองบาสนะอยากให้แวะมาร้านนี้เพราะว่าแบบ
อ่า วิวนี่สุดยอด
วิวดี
อืม
ร้านดีดูแบบโอ้โห
เดี๋ยวไปชิมอาหารก่อนแล้วค่อยบอกเออ
บรรยากาศดีมากเลยอะ
ยังไม่ได้กินเดี๋ยวไม่อร่อยทำไง
ไม่แต่เธอดูสิโต๊ะเขาทำมาเยอะขนาดนี้มันต้องดีแหละ
อ่า เออเออ นี่นี่ตรงตรงนี้มีแกะด้วยนะ นี่ดูโอ้โห
ทีเดียว
โอ้อ่าซีซ่าอันนี้ซีซ่าไก่
ปลาทั้งตัวเลยนะเนี่ย
ซีซ่าสลัด อ่านี่อันนี้ของน้องเกดนะ น่ากินน่ากินนี่ส่วนอันนี้ของป๊าป๊าสเต็กเนื้อนะนี่นี่นี่แบบ
การมาชม
แลโอ้อันนี้ใหญ่มากจริง โอ้โห ร้อนเปล่ากายลองชิมดูสิ
ร้อนนะร้อน
โอ้โหควันขึ้นอ่ะนี่สปาเกตตี้ของเจเจอ่ะ
แต่ปลามาทั้งตัว
อร่อยไหมอร่อย
ตอนบีบมะนาว
อร่อยเหรอ
อืม
อืม โอ้โห ปลาชิ้นใหญ่มากจริง
หนามาก
อืม ควันขึ้นเลย <laughs> อ่ะโอเคแนะนำเลยอ่ะเนาะ มากันได้นะฮะอะไรนะ Hare and Hounds นะ
อะไร
Hare and Hounds ตอนนี้เราปิดตรงนี้ก่อนดีกว่านะอาจจะดูไร้สาระไปนิดนึงแต่ว่าเป็นบรรยากาศที่วันแรกแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อที่เมือง
บาส
เมืองบาธนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย